สวัสดีค่ะ ชื่อ Varithorn กันไพบูลย์นะคะ ตอนนี้เป็นดีไซเนอร์อยู่แบรนด์ Varithorn บูติคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบูบีนะคะ วารินิธิกันไพบูลย์ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่กับ Varithorn Boutique นะคะ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็ co-founder ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เป้ทำธุรกิจนี้ขึ้นมานะคะ คือเป้เป็นคนชอบออกแบบ ชอบเสื้อผ้า ชอบความสวยงาม ชอบการได้ใส่ชุดสวยๆ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ
จริงตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่คอลเลกชันแรก ตัวแรกที่ผลิตก็คือ พี่เป้เขาก็จะออกแบบมาแล้ว แล้วเขาก็จะจับบีใส่ใช่ไหมแล้วก็วิดีโอกันหน้าบ้านเนี่ยนะคะ เริ่มขายคือเราไม่ได้จ้างสตูดิโอถ่ายรูปไม่ได้จ้างช่างภาพนะคะ ช่างภาพพี่เป้นางแบบคือบี แล้วก็ location ก็คือหน้าบ้านเงี้ยค่ะ เราเริ่มจากศูนย์นะคะ
เป้เห็นบีเหนื่อยหลายครั้งนะคะ คือถ่ายครั้งหนึ่งไม่ได้ถ่ายแค่ชุดเดียว เราถ่ายประมาณ 20 ชุดสมมุตินะคะ ถ่าย 20 ชุดจะต้องมีตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดสุดท้าย แบบไม่ได้ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวแต่เป็นหลายชั่วโมง ฉะนั้นบีจะต้องเปลี่ยนชุดตลอด บีจะต้องยืนบนรองเท้าส้นสูงตลอด บีจะต้องแต่งหน้าแล้วไม่มีเหงื่อตลอดเวลา หน้าจะต้องสวยตลอดเวลา คือเห็นเขายืนบนรองเท้าส้นสูงเราก็เหนื่อยแทนเขาแล้วอะค่ะ สไตล์เสื้อผ้าของ Varithorn นะคะ จะเป็นสไตล์เสื้อผ้าที่เรียบง่ายค่ะ สามารถใส่ได้ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ แบรนด์เราจะดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้เป็นอะไรที่จะเจาะจงว่าโอเคเราจะเป็นสไตล์นี้หรือเป็นสไตล์นี้
ของเรามันกว้างมาก แล้วก็มันมีหลายแบบหลายและหลายหลายสไตล์ให้เลือกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แบบวัยรุ่นยันแบบคนวัยทำงาน หรือว่าวัยแบบว่าสูงวัยหน่อยก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเราออกแบบมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะได้ครอบคลุมแบบทุกๆ generation เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำคอลเลกชันจัมป์สูทของร้านเราที่ขายดีมากๆให้ดูกันนะคะ ว่ามันเป็นไงบ้าง ถ้าดูข้างหน้าจะเหมือนแบบจัมป์สูทสีดำง่ายๆธรรมดานะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ ข้างหลังมันจะมี detail อะค่ะ เป็นการที่เราเอาเชือกมาสานเหมือนเป็นการได้ inspiration มาจากการสานทำให้ข้างหลังดูมีอะไรมากขึ้น
ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปที่บีจะแนะนำนะคะ ก็คงเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวเก่งของบีเลยนะคะ อันนี้ก็คือมี 2 สีมีสีดำกับสีขาวเป็นจัมป์สูทตัวนี้ความพิเศษของมันคือ มันตกแต่งด้วยลูกไม้อะค่ะ ตามขอบขอบแบบนี้จะทำให้ดูผู้หญิงที่เป็น sophisticate แล้วก็ทำให้ดูหวาน แล้วก็ปนเซ็กซี่นิดๆอะค่ะ
มาถึงคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้กำลังจะเข้ามาในซัมเมอร์นี้เลยนะคะ เป็นผ้าปริ้นลาย Marbles นะคะ ซึ่งเป็นหินอ่อนค่ะ สีแรกจะเป็นออกสีฟ้าม่วงนะคะ จะเป็นจัมป์สูท play suit อย่างนี้นะคะ ใส่ง่ายๆ สามารถใส่ไปทำงานก็ได้ หรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ เป้รู้สึกว่าความโดดเด่นในแบรนด์เสื้อผ้า Varithorn ที่แตกต่างจากแบรนด์เสื้อผ้าอื่นๆ คือการที่เราใช้ cutting ดี
เราก็จะมี cutting ที่เนี้ยบมากๆอะค่ะ คือตะเข็บเนี้ยเราจะเก็บตะเข็บแล้วก็จะเก็บแบบจะเก็บทุกๆรายละเอียดอะค่ะ
แต่ว่าราคานี่คือจะเหมาะสมกับคุณภาพอะค่ะ สินค้าที่เราผลิตมาตลอดเวลาสามารถทำให้คนเข้ามาได้เรื่อยๆอะค่ะ โลกออนไลน์เป็นอีกที่หนึ่งที่เราต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่แรกที่แบรนด์ Varithorn เกิดมา
แบรนด์เราอะเริ่มมาจากการขายออนไลน์ก็คือ Instagram เนี่ยแหละค่ะ
การที่คนจากออนไลน์เห็นเราก็เลยกลายเป็นทำชุดอันนี้ขึ้นมาเริ่มเปิดจากการง่ายๆ คือขายของออนไลน์เล่นๆ
Instagram Facebook อย่างเงี้ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มันอัปเดตได้เร็ว
ถ้าใครจะเปิดแบรนด์ใหม่หรือว่าใครจะเปิดการค้าขายอะไรก็ตามเป้ก็แนะนำให้เริ่มจากออนไลน์อย่างแรกค่ะ